ยอโซงอสวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำกับข้าวเนาะ อ่าแบบคนบนดอยนะคะ วันนี้เราจะทำแบบง่ายๆนะ เราจะนำฟักทองนะคะที่ ใหญ่ๆของเราเลยนะคะ แล้วเราเก็บมาไว้เนาะช่วงหน้าฝนนะคะ แล้วเราจะนำมาทำกับข้าวนะคะ ก็ จะไม่ผ่าทั้งหมดนะคะ เราจะผ่าแค่ เล็กน้อยเนาะให้พอกับที่เราทำกับข้าวมื้อนึงนะคะ อันนี้เป็นฟักทองของเราเลยที่เราเก็บเขาแล้วนะ ถือว่าเป็นฟักทองดอยที่ใหญ่นะคะ เราจะไม่ทำทั้งลูกนะคะ เราจะทำแค่ พอกินมื้อนึงเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะว่าเนื้อฟักทองข้างในของเรา เป็นยังไงบ้างนะ โอเคไหม ว่ามันยังดีไหมโอเค นี่ สวยมากเลยค่ะ นี่ อันนี้เป็นฟักทองของเรานะ เนื้อก็สีเหลืองๆเลยนะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่ ฟักทองดอยถือว่าอร่อยนะคะ ไม่ใช่ไม่อร่อย เดี๋ยวเราจะใช้ตัวฟักทองนี้ทำกับข้าวนะคะ เราจะทำแค่แค่นี้ก่อนเนาะ เราจะไม่ทำทั้งอันนะคะ ถ้าทำทั้งอันก็เดี๋ยวจะไม่มีใคร <laughs> ช่วยกินเนาะ เดี๋ยวเราจะทำแค่นี้ก่อนค่ะ แล้วก็ส่วนที่เหลือเหลือนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ก่อน มาวางไว้ตรงนี้ก่อน นะคะ ทำแนวแบบคนบนดอยนะคะ ก็เป็นแกงฟักทองนะคะ ง่ายๆนะคะ ปอกเปลือกก่อนให้มัน เอาเปลือกออกก่อนนะคะ เปลือกที่หนาๆแข็งๆออกก่อน เดี๋ยวเราจะมาหั่นฟักทองนะคะ ให้มีชิ้นเล็กๆนะ อย่าใหญ่เกินไปนะคะ เวลาเรากินจะได้แบบ กินง่ายๆนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำกับข้าวเนาะเมนูแบบ คนบนดอยนะคะทำแบบง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาช่วยกันทำเนาะว่า มันจะอร่อยไหมนะคะ รอให้น้ำมันเดือดก่อนนะ แป๊บหนึ่งนะคะ ก็การทำกับข้าวของคนม้งนะคะหรือว่าคนบนดอยเนี่ยก็จะทำแบบง่ายๆนะคะมันก็ไม่มีอะไรที่แบบสลับซับซ้อนนะคะ ให้น้ำมันร้อนๆก่อนเนาะเดี๋ยวเราค่อยใส่ เครื่องของเครื่องแกงนะคะของ แกงฟักทองในวันนี้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะใส่ พริกก่อนนะคะใส่พริก แล้วก็ใส่ด้วย ตะไคร้สดๆนะคะแล้วก็นำมาทุบนะคะ สุดท้ายก็คือเป็นกระเทียมนะคะที่เรา ตำแล้วนะคะ ผัดให้หอมๆก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยใส่พวกฟักทองอะไรประมาณนี้นะคะ ให้มันหอมก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยใส่ฟักทองก่อนนะคะ ให้มันหอมๆก่อนนะคะ ก็จะทำแนวแบบ คนบนดอยนะคะ อาจจะไม่ค่อยพิถีพิถันนะคะ ตัวแรก นี้นะคะ เ เครื่องแกงของเราก็ หอมแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ฟักทองลงไปนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยๆคนไปนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราใส่เกลือนะคะ เกลือก็แล้วแต่ว่าเราต้องการ ให้มัน มี ความเค็มประมาณไหนนะ แต่หนูก็ใส่แบบ พอแบบไม่ไม่ใส่เยอะเกินไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ หนูจะตามไปด้วยผักอันนี้นะคะ อันนี้จะเป็น อ่ายอกดอกของไผ่ลื้อนะคะ นี่อันนี้ตัวนี้คือเป็นช่วงที่หนูเก็บ ไว้นะคะ ในช่วงหน้าฝนนะคะ เพื่อเพิ่มกลิ่นให้มันหอมมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้เริ่มจะได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวถ้ามันได้ที่แล้วเราก็จะใส่น้ำเล็กน้อยนะคะ ลงไป อันนี้ก็น่าจะได้ที่แล้วนะคะ เราก็เติมน้ำนะคะ เล็กน้อยนะคะ เพื่อให้แกง ฟักทองของเรานะคะ อย่าแห้งเกินไปเนาะ ให้มันมีน้ำด้วยนะคะ มันจะได้เป็นแกงฟักทองเลยนะคะ ค่ะก็แกงของเรานะคะก็ สุกแล้วนะคะ สามารถรับประทานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราทุกคนมากินข้าวด้วยกันนะคะ ว่าการทำกับข้าวแบบ คนบนดอยเนี่ยอร่อยไหมมา เดี๋ยวเรามากินข้าวด้วยกันค่ะ อันนี้จะกินข้าวหรือยัง
จะกินนะครับ
จะกินข้าวแล้วเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นแกงโปรดของผมเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ้าว มาลองกินดูซิอร่อยไหม เอาให้ เอฟ ซี กินก่อนอ่ะ ให้ เอฟ ซี กินด้วย อ่ะโอเคให้ เอฟ ซี กินก่อนนะ อืม มีรสชาติเป็นยังไงบ้าง
อร่อยครับ
มีหอมไหม
หอมครับ
หอมเนาะ อันนี้เป็นแกงแบบง่ายๆนะคะ ที่แบบ คนบนดอยของเรานิยมทำแล้วก็กินกันนะคะ ก็ถือว่าอร่อยอร่อยนะคะ แกงอันนี้นี่ปกตินี่ ก็ถือว่าเป็นการทำกับข้าวแบบง่ายๆนะคะ ไม่ได้มีอะไรที่แบบสลับซับซ้อนเนาะ ก็คลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาเพียงแค่นี้ก่อนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันในคลิป ต่อๆไปค่ะ